อ่ะตอนนี้มาดูในส่วน เวลาเราจะเก็บรายละเอียดนะครับ อาจารย์จะสอนในส่วนที่เป็น T-zone ก่อนก็คือช่วงคิ้ว วิ่งเข้าหาจมูก วิ่งเข้าหาปาก ส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราจะจัดการก่อนนะครับ เริ่มจากคิ้วนะครับ เริ่มจากคิ้วนะครับ คิ้วนะครับ พอถึงเส้นแกนกลางตรงนี้นะครับ คิ้วตรงนี้จะมีลักษณะยุบลงไปนิดนึงนะครับ นักศึกษา drawing แบบนี้นะครับ คือกดตรงเนี้ยให้ยุบลงไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะยุบนะครับ ตรงนี้จะยุบ ตรงเนินคิ้วตรงนี้มันจะต้องขึ้นมาเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนขึ้นมาเห็นไหมฮะ เป็นก้อนขึ้นมานะครับ เรากดตรงนี้ให้ยุบลงไปนะครับ แล้วก็มาดั้งวิ่งมาดั้งนะครับ ให้กลมกลืนนะครับ ให้กลมกลืนไปกับตัวขมับนะครับ นะครับ drawing แบบนี้นะครับสำหรับคิ้วนะครับสำหรับคิ้วให้ drawing แบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาถึง ในส่วนของเบ้าตานะครับ เบ้าตาให้นักศึกษากดตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดสันตรงนี้ขึ้นมานะครับ กดลงไปนิดนึง ตรงส่วนของเบ้าตาด้านล่างเนี่ยจะเป็นสันขึ้นมานะครับนะครับ แล้วก็ไล่มาครับ จากกระดูกโหนกแก้มนะครับ วิ่งเข้ามาหาเนินปากนะครับ ขีดตรงเส้นปากนะครับ ดูจังหวะของฟันให้ดีนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ฟันยังไม่ทำนะครับ ยังไม่ต้องทำนะครับ มาดั้งนะครับ หวานให้เป็นรูนิดนึงนะครับ หวานให้เป็นช่องนิดนึงนะครับ แล้วก็มาคางนะครับ ปากล่างเนินปากล่างนะครับ กดลงไปให้ต่ำนิดนึงนะครับ กดลงไปให้ต่ำนิดนึง แล้วก็ขึ้นมาเป็นคางนะครับ เป็นกระดูกคางนะครับ กระดูกคางเพิ่มความสูงให้กับคางนิดนึงนะครับ กระดูกโหนกแก้มนะครับ กระดูกโหนกแก้ม ขมับนะครับ ขมับ หน้าผากนะครับ หน้าผากจะเป็นลูกกลมๆนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ พอเราทำในส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็ไล่จากความลึกของขมับนะครับ ขมับไล่ให้ลึกนิดนึงนะครับ แก้มนะครับ วิ่งเชื่อมต่อกับกะโหลกนะครับ กระดูกขากรรไกรนะครับ วางตรงนี้ให้เป็นรูปตัว ยู นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกระดูกนะครับ ให้นักศึกษากดตรงนี้ลงไปนิดนึง เพื่อให้ตรงนี้ขึ้นมามีลักษณะเป็นปุ่มนะครับ ตรงกลางของขากรรไกรจะเว้านิดนึงนะครับ ให้นักศึกษาขุดตรงกลางของขากรรไกรเนี่ยให้ต่ำกว่าขอบด้านข้างซ้ายขวานะครับ ตรงนี้จะลึกนะครับ ตรงนี้จะลึก พอคุณขุดตรงนี้ปุ๊บ ขอบขากรรไกรมันจะขึ้นมาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันจะลึกแค่ส่วนนี้นะฮะ พอถึงตรงนี้ก็ตื้นละนะครับ พอถึงตรงนี้ก็ตื้นละ พอทำด้านข้างเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไล่ไปทำด้านหลังนะครับท้ายทอย ท้ายทอยกะโหลกแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนด้านข้างสองส่วนแล้วก็ส่วนท้ายทอยตรงนี้อีกหนึ่งส่วนนะครับ ให้นักศึกษาลากเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งก้อนนะครับ ขุดลงไปนะครับ ขุดลงไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้นักศึกษามาดูนะครับ ในส่วนรายละเอียดที่อาจารย์เก็บวอลลุ่มได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ของงานทั้งหมด อย่างที่อาจารย์สอนไปนะครับ เวลาเก็บเราเก็บในส่วนที่เป็นด้านหน้าก่อนไล่ตั้งแต่โหนกคิ้วก่อนเลยนะครับ โหนกคิ้วมาดั้งจมูกมาเนินปาก มาที่คาง พอด้านหน้าเราเสร็จแล้วนะครับ โหนกแก้มเสร็จแล้วดูทิศทางของไม้ปั้นนะครับ ที่อาจารย์ทำอาจารย์พยายามทำขูดให้มันเป็น drawing ให้นักศึกษาได้เห็นถึงทิศทางของวอลลุ่มได้ง่ายขึ้น ว่าตรงไหนนูน ตรงไหนเว้า ตรงไหนอูมนะครับ เพราะว่าเราเห็นแต่สองมิตินะ อาจารย์ก็จะพยายามทำให้เนื้อดินน้ำมันของอาจารย์เนี่ยมันเป็นเส้น เป็นร่องรอย มันจะทำให้คุณสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราทำด้านหน้าเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาไล่ด้านข้างต่อ นะครับ ด้านข้างต่อ ไล่จากขมับนะครับ ความลึกของขมับนะครับ วิ่งลงมาดูตรงนี้ให้ดีจาก มุมนะครับ มุมขมับอยู่ตรงไหนนะครับ ปลายคิ้วนะครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ทิศทางของ กระดูกโหนกแก้มที่วิ่งเข้าหากระโหลกศีรษะด้านหลังนะครับ ตรงท้ายทอย ขากรรไกรเว้าเป็นรูปตัวยูยังไง ร่องตรงนี้เป็นร่องลึกนะครับ ทำให้ขอบซ้ายขวานูนขึ้นมา เนื้อขากรรไกรเป็นยังไงดูให้ดีนะครับ ค่อยๆไล่ไป ดูในรายละเอียดนะครับ ดูในรายละเอียด นะครับ ความกลมของเส้นเอาไลน์ของ หัวกะโหลกนะครับ ดูให้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังกะโหลกแบ่งเป็นสองส่วนสามส่วนนะครับ โทษที ส่วนที่เป็นข้างซ้ายขวานะครับ กับส่วนที่เป็นท้ายทอยนะครับ นะครับ บาก เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะอูมให้นักศึกษาขุดตรงนี้ให้ลึกลงไปนะครับ แยกระหว่าง สามส่วน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะครับ ค่อยๆเก็บนะครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยนะครับ ส่วนในรายละเอียดเนี่ยอาจารย์จะให้นักศึกษาดูตอนที่ครั้งที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์ปั้นเนื้อดินญี่ปุ่น แล้วก็ถ่ายคลิปลงให้ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนักศึกษาดูจากคลิปตรงนั้นได้เลย นะครับ ปรับนิดเดียวเอง ตอนที่อาจารย์ปั้นดินญี่ปุ่นแค่คุณปรับมาปั้นดินน้ำมัน แต่รายละเอียดเหมือนกันนะครับ อาจารย์จะได้ไม่ต้องสอนซ้ำนะครับ รายละเอียดเนี่ยให้ไปดูตอนที่อาจารย์ปั้นดินญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ดูเนื้อดินน้ำมันก่อนนะครับ ฟันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปตอนที่อาจารย์ทำในดินญี่ปุ่นนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ เหมือนกัน แค่ปรับจากเนื้อดินเป็นดินน้ำมันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ ดูความลึกให้ดี นะครับ ดูความลึกต่างๆของหัวกะโหลกให้ดีนะครับ ต้องลึกประมาณไหนนะครับ ต้องลึกประมาณไหนถึงจะสร้างมิติ นะครับ ให้กับงานเราได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งคลิปในรายละเอียดในการปั้นในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับ ที่นักศึกษาเคยดูไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ